กลับมาช่วงนี้นะครับเราจะไปติดตามนะครับกรณีที่ทาง สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นะครับเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญกรรมการมหาเถรสมาคมในฐานะ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนะครับได้ลงนามในคำสั่งให้กรรมการมหาเถรสมาคมออกจากตำแหน่งนะครับซึ่งคำสั่งดังกล่าวก็เป็นเหตุให้ เจ้าคุณสนอนะครับหรือพระพรหมสุธี
สนอ
เจ้าวาดวัดสะเกษนะครับในขณะนั้นเนี่ยนะครับต้องพ้นจากตำแหน่งการเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม
หรือว่าชื่อเรียกกันว่ามสนั่นเองนะ
ครับมส
แล้วยังพ้นจากตำแหน่งเจ้าอาวาสด้วยนะฮะ
ครับแล้วต่อมาก็เขาเรียกว่าพระที่เป็นผู้บังคับบัญชาในระดับถัดมาในอีกนะครับตั้งแต่เจ้าคณะกรุงเทพเจ้าคณะใหญ่นะครับก็ได้มีการพักการทำหน้าที่เจ้าวาดวัดสะเกษด้วย
แล้วก็กำลังอีกไม่กี่วันก็จะถูกปลดอีกนะฮะ
ครับ
พ้นจากตำแหน่งอะไรเจ้าคณะภาคหรือเขาเรียก
ห้า
เจ้าคณะภาคสิบสอง
ซึ่งเราจะได้ไปสอบถามที่ไปที่มาของเรื่องนี้นะครับว่ามีมูลเหตุที่มาอย่างไรนะครับจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับหรือพศนะครับท่านผอ.พนมสอนศิลป์นะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับคุณสำราญครับ
ครับคุณถนอมด้วยนะครับ
ครับ
ครับคุณถนอมครับผม
อยากให้ อยากให้ท่านได้เล่าความเป็นมาให้คุณผู้ชม ในฐานะชาวพุทธได้ทราบเรื่องนี้สักนิดหนึ่งเพราะว่าเข้าใจว่ากระทบต่อความรู้สึกของชาวพุทธไม่น้อยทีเดียวว่าเรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไงครับท่านครับ
อ่า เรื่อง ในในในเรื่องของ การ ให้พ้นจากตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคมใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับผมก็สืบเนื่องมาจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับได้มีหนังสือที่ตขศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดครับศูนย์ศูนย์สองสามนะครับลงวันที่ห้ามกราคมนะครับ
ครับ
ฮะ
ในสาระของหนังสือนั้นท่านบอกว่า ท่านได้พบข้อพิรุธเกี่ยวกับการใช้จ่ายการจัดงานพิธีพระราชทานเพลิงศพของสมเด็จพระพุทธาจารย์อดีตเจ้าวาดวัดสะเกษราชวรมหาวิหารนะครับ
ครับ
จากการดำเนินการตรวจสอบนั้นจำเป็นที่ต้องได้รับความร่วมมือจากวัดสะเกษ นะครับเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวพันกับค่าใช้จ่ายในการจัดงานรวมทั้ง จากการ เงินที่มาจากการทำบุญต่างๆนะครับ เพราะว่าทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้รับงบประมาณ ในการไปอุดหนุนในการดำเนินการจัดงานพระศพนั้นจำนวนหกสิบเจ็ดล้านเศษนะครับ
ครับ
ประเด็นนี้แหละครับที่ทำให้เป็นชนวนเหตุที่สำคัญครับผม
ครับ
อ๋อ
ปัญหาเรื่องการใช้จ่ายเงินหกสิบเจ็ดล้านบาทนี้
ครับผมณขณะนี้ท่านยังถือว่ายังยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้มีความผิดนะครับเพียงแต่ว่าเราได้รับข้อเราได้รับข้อสังเกตนะครับเราได้รับข้อทักท้วงจากสตงว่าพบข้อพิรุธครับพบข้อพิรุธนะครับ
ครับ ครับ
ดังนี้เนี่ยเพื่อแก้ไขความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับทำให้ทางเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชท่านได้ใช้อำนาจนะครับท่านได้ใช้อำนาจทางการ
ครับ
ปกครองของท่านนะครับได้ได้ให้ ให้ให้ท่านออกจากตำแหน่งไว้ก่อนครับผม
ข้อพิรุธที่ว่านั่นคืออะไรคุณมนมครับ
ครับ
ข้อพิรุธที่ว่านั้นก็มีอยู่หลายส่วนด้วยกันนะครับผมอย่างเช่นเงินการจัดซื้อโต๊ะหมู่บูชานะครับรวมทั้ง
อ๋อ
รวมทั้ง การค่าค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับบังเอิญมันเป็นเอกสารความลับทางราชการผมผมจะขออนุญาตนะครับผมว่าว่าไม่
อ๋อ โอเคครับครับอ๋อ
ครับ
ครับผม
ฮะ
ในชั้นนี้นี่ถือว่า ให้ออกจากตำแหน่งไว้ก่อนเสมือนหนึ่งว่าสอบแบบข้าราชการอย่างนั้นไหมฮะเวลาคือถ้าพบว่ามัวหมองเลยให้ออกจากข้าราชการไว้ก่อนแล้วก็สอบว่าพบว่ามีความผิดหรือไม่
ครับผมประมาณนั้นครับผมประมาณนั้นนะครับผมเนื่องจากว่าตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคมนี้มีมีอำนาจหน้าที่อยู่หลายประการท่านคงจะทราบนะครับว่าเพราะท่านทำหน้าที่ในการปกครองคณะสงฆ์อันนี้เป็นอำนาจของมหาเถรสมาคมนะครับ
ถ้าสวด ครับ
อืม
ท่านทำหน้าที่ ควบคุมส่งเสริมการศึกษาการเผยแผ่การสงเคราะห์การสาธารณสงเคราะห์ของสงฆ์ด้วย
ครับ
รวมทั้งท่านยังมีหน้าที่ในการรักษาหลักพระธรรมวินัยของพระพุทธศาสนา
ครับ
นะครับ ซึ่งซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของกรรมการมหาเถรสมาคมซึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้พิจารณาเห็นว่า
ครับ
เมื่อท่านถูกตั้งข้อสังเกตจากหน่วยงานผู้ตรวจสอบการเงินของรัฐนะครับพบข้อพิรุธเพียงแต่พบข้อพิรุธนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จท่านเห็นว่า เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น
ครับ
ท่านก็เลยขอให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่ก่อนครับผม
ครับแล้วที่ต่อเนื่องมาถึงตำแหน่งเจ้าวาดวัดสระเกศล่ะครับท่านครับ
อ๋อ
อ๋อการตำแหน่งเจ้าวาดวัดสะเกษนั้นเป็นอำนาจของเจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับท่านได้พิจารณาร่วมกันกับเจ้าคณะกทมนะครับก็สืบเนื่องมาจากคำสั่งการให้พ้นจากการเป็นกรรมการมสนี่แหละครับ
ครับ
และก็ชนวนเหตุมาจากข้อพิรุธที่สตงได้พบนี่แหละครับผมเพื่อนะครับการที่จะต้องพักการปฏิบัติหน้าที่เจ้าวาดนั้นนะครับเพื่อที่จะให้ทางสตง
อืม
ได้เข้าไปตรวจสอบนะครับด้วยความโปร่งใส นะครับ
ครับ
ครับ
แสดงว่าที่ผ่านมานี่สตงไม่สามารถที่จะได้ข้อมูลหรือตรวจสอบได้เพราะการทำหน้าที่เจ้าวาดของท่าน
ท่านอาจจะให้ความร่วมมือในระดับหนึ่งครับผมในระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับผมท่านท่านก็ให้ความร่วมมือในระดับหนึ่งครับ
ครับ
ท่านท่านได้ให้ความร่วมมือพอสมควรอยู่ครับเพียงแต่ว่าทางทางสตงเองหน่วย
ครับ
ที่เขามีหน้าที่ในการตรวจสอบนั้นก็อยากจะขอให้ ตรวจสอบในเชิงลึกขึ้นไปอีกครับผม
ครับ
ทีนี้ตำแหน่งมสเนี่ยนะฮะท่านผอ พอปลดแล้วปลดเลย นะ
ครับผม
หรือหรือท่านสามารถจะกลับมาดำรงตำแหน่งเดิมได้อีก
ครับ เอ่อ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการมหาเถรสมาคมจะพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งครับท่านครับแต่ว่าก็ต้องดูในประเด็นข้อกล่าวหานะครับ
ครับ ฮะ
ครับ
ในประเด็นข้อกล่าวหาข้อร้องเรียนก่อนครับผม
แต่ว่าณขณะนี้ก็คือขาดจากตำแหน่งไปแล้วใช่ไหมครับ
ในลักษณะนี้ ขาดขาดครับผมขาดแล้วครับผมขาดแล้ว
ขาดแล้ว ฮะ
อืม
ครับ
ทีนี้ถ้าถ้าดูจากข้อสังเกตอย่างที่ท่านผอ.ว่าก็คือว่าอันนี้มาจากข้อพิรุธที่สตง.ต้องไปตรวจสอบสตง.
ครับผม
คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเมื่อเงินหกสิบเจ็ดล้านบาทเป็นเงินภาษีประชาชนผ่านพศพศส่งให้กับทางวัดสะเกษนะครับไปจัดการพระราชทาน
ครับผม ครับผม
พระราชทานเพลิงพระศพเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ก็ทำให้มีข้อสังเกตขึ้นมามากมายอันนี้ก็เข้าใจได้แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับเข้าใจว่าท่านเจ้าคุณสนอเนี่ยนะครับก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูก เขาเรียกอะไรฮะคฤหัสถ์ร้องเรียนไปยัง ดี เอส ไอ จากไปปปชไปปปท นะครับหรือแม้กระทั่งอย่างที่ว่าสตงเข้ามาตรวจเนี่ยนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจของท่านเรื่องของบ้านจัดสรรเรื่องของฟาร์มกล้วยไม้ฟาร์มไก่ชนปลากัดอะไรต่างมากมายนี่ไอ้นั้นเกี่ยวด้วยไหมท่านนะ
ในส่วนนั้นนะครับในส่วนนั้นเรายัง ยังไม่รับรายงานจากคณะกรรมการครับคณะกรรมการที่ทำการ สอบสวนในเรื่องนี้ก็มีนะครับโดยเจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์
ครับ
วัดพิชยญาติการามนะครับท่านเป็นคณะกรรมการสอบสวนในเรื่องนี้อยู่ครับส่วนตัวนั้นยังยังไม่มีรายงานมาที่มหาเถรสมาคมครับผม
ครับ ยังยังไม่มีข้อสรุปของการสอบตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผมยังอยู่ในระหว่างการครับผม
คือมีการร้องเรื่อง คือการมีการร้องเป็นการส่วนตัวต่อท่านเจ้าคุณสนอต่อต่อท่านสมเด็จพระราชมังคลาจารย์ใช่ไหมครับแล้วก็ท่านก็ได้
ครับผม ใช่ใช่ครับผม
ตั้งพระพุทธชินวงศ์เจ้าวาดชาวบ้านเรียกว่าวัดพิชัยญาติอะไรเงี้ยนะฮะ
วัดพิชัยญาติครับผมใช่ครับ
นะครับเจ้าวาด พิชัยญาติเนี่ยเป็นเป็นประธานในการสอบเรื่องนี้
ครับผม
ผลยังไม่ออกมาใช่ไหมท่านฮะ
ครับผมยังครับท่านครับอยู่ในระหว่างการ
ครับ
ดำเนินการของคณะกรรมการอยู่ครับ
ฐานฐานท่านตรงไปตรงมาครับท่านครับคือถ้าใครที่ติดตามสื่อในโลกออนไลน์คือจะเชื่อได้ไม่เชื่อได้ก็แต่ว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะฮะบอกว่าฟังได้ว่าผลของท่านพระพุทธชินวงศ์ที่จะออกมาเนี่ย พบว่าไม่ผิด พอไม่ผิดก็มีการพูดต่อกันวิจารณ์ต่อไปอีกนะว่าเป็นการปกป้องกันบ้างช่วยกันบ้างสายอย.บ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ครับท่านครับ ทำไงฮะเรื่องนี้ให้มันกระจ่างที่จะทำให้ คือไม่กระทบกระเทือนต่อวงการพระสงฆ์ต่อไปเพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและก็ตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงทีเดียวครับ
ครับผมถ้าผมผมผมปฏิเสธข้อนั้นนะครับเนื่องจากว่าถ้าหากถ้าหากว่าเจ้าพระคุณสมเด็จท่านท่าน เห็นแก่ความเป็นอย.ของท่านนะครับท่านคงไม่มีบัญชาให้ทางเจ้าคณะกทม
ฮะ
ให้พักการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
การเป็นเจ้าวาดและเมื่อวานนี้จะเห็นได้ว่ามีการตั้งผู้รักษาการเจ้าวาดขึ้นมาแล้วนะครับคือท่านเจ้าคุณพระพรหมสิทธิซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกษนะครับ
อืม ครับ ครับ
ครับ
ที่เมื่อเมื่อวานนี้จะมีพิธีมอบคำสั่งตั้งรักษาการที่วัดสามพระยาเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาครับผม
อืม
ครับ
เพราะเพราะฉะนั้นก็คงจะสามารถตอบคำถามได้ว่าท่านจะอุ้มกันไหมตามสื่อที่ที่ลงนะครับ
อ๋อ
ครับ
จะอุ้มไหมจะปกป้องไหมไม่ใช่ครับผมท่านทำตรงไปตรงมาครับผมผมยืนยันนะครับเพียงแต่ว่าการดำเนินการในทางคณะสงฆ์นั้นอาจจะมีความละเอียดรอบคอบนะครับเนื่องจากว่าท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่นะ
ครับ
ครับ
ครับการที่ถ้าหลักฐานนะครับหลักฐานหรือพยานถ้ามันยังไม่ชัดเจนท่านท่านก็อาจจะยังไม่ได้ พิจารณา
ครับ
ครับ
ตัดสินนะครับท่านกำลังรวบรวมอยู่ครับท่านครับท่านกำลังรวบรวมหลักฐานเอกสารอยู่ครับ
ครับ
ครับ
ถ้าท่านจะเห็นได้ว่าจากข้อพิรุธจากสตง สั่งมามีหนังสือมาวันที่ห้านะครับแล้วก็หนังสือ ส่งทางไปรษณีย์มาถึงมาถึงสำนักพุทธวันที่แปดนะครับผมก็ได้นำเรื่องไปถวายท่านนะครับท่านก็ได้นำเข้ามหาเถรสมาคมเจ้าคุณสมเด็จท่านมีบัญชาให้มหาเถรสมาคมได้พิจารณาร่วมกันเลยนะครับพอพิจารณา
ฮะ
อืม
เสร็จก็ได้มีคำสั่งให้ พักการปฏิบัติหน้าที่กรรมการมหาเถรสมาคมของท่านแล้วครับผม
ถือ
ตรง
ไม่
เป็นมติของมหา
นี้จะเห็นได้ว่าท่าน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 ได้
เป็น
ถือเป็น
ดำเนินการอยู่ครับ
มติของมหาเถรสมาคมใช่ไหมฮะ
เป็นมติของมสเลยใช่ไหมนี่
ประเด็นไหนครับผม
ครับในการถอดออกจากตำแหน่งมสเนี่ยฮะเป็นมติของ
อ๋อไม่ครับในการออกจากมสนี่เป็นอำนาจนะครับเป็นอำนาจของ
อืม
ของสมเด็จพระสังฆราชอยู่แล้วครับเป็นอำนาจครับ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นอำนาจตามมาตราสิบห้าวงเล็บสี่ครับผม
อ๋อไม่ไม่ได้เป็น
ครับ
กรรมการมหาเถรสมาคมให้ออกได้ครับผม
มติ ไม่ได้เป็นมติของที่ประชุมมสไม่ใช่นะฮะ
อ่ายังครับผมไม่ไม่ไม่ได้เป็นครับผมไม่ได้เป็นแต่แต่ถ้าเจ้าอาวาสเจ้าคณะภาคนั้นถึงเป็นมติมสครับผม
ยัง แต่ใช้อำนาจ อ๋อครับครับทีนี้
จะเห็นได้ว่าคำสั่งให้พักให้พักการเป็นเจ้าอาวาสไว้ก่อนแล้วทีนี้ก็จะเสนอเรื่องมาให้มหาเถรสมาคมเนื่องจากว่าเป็นเจ้าวาดพระรามหลวงครับผม
ครับ
ครับครับ
ครับผมครับผม
ในในประวัติศาสตร์พอมีการปลดออกจากมสแล้วเนี่ยนะฮะเคยมีการแต่งตั้งกลับมาไหมครับ
ยังครับผมยังไม่มีครับผมยังไม่มี
ยังไม่เคยมี
ครับ
เคยมีการปลด
แบบแบบนี้ไหมท่านนะเคยมีไหมท่านนะ
หลายหลายหลายรูปเคยมีไหมฮะเคยมีไหมฮะ
มีครับผมมีครับ
มีหลายรูปเหมือนกันนะฮะ
ครับผมครับ
เขาปลดแล้วก็ปลดเลยดังนั้นไม่เคยมีปรากฏว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่ไม่มีนะฮะ
ครับ
ยังยังครับผม
อ่า
ครับท่านครับตามพระราชบัญญัติ คณะสงฆ์เนี่ยนะครับบทบาทของมหาเถรสมาคมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศนี่มีความสัมพันธ์ทำงานร่วมกันในกรณีลักษณะที่จะ เรียกว่าเป็นการลงโทษหรืออะไรยังไงเนี่ยยังไงครับท่านครับ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีหน้าที่นะครับผมเป็นเลขาธิการมหาเถรสมาคมก็คือสำนักงานเลขาธิการสำนักงานเลขานุการ
ครับ
อืม
ของมหาเถรสมาคมนะครับของเราจะมีหน้าที่ในการสนองงานคณะสงฆ์รวมทั้งมหาเถรสมาคมนะครับผมจะมีหน้าที่ตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่าผมไม่มีหน้าที่ที่จะไป สอบสวนสืบสวนหรือว่าไปดำเนินคดีอะไรต่างๆกับพระสงฆ์นะครับแต่
ครับ
ครับ
แต่ผมมีหน้าที่เป็นฝ่ายรวบรวมข้อมูลและก็นำถวายท่านให้ท่านได้พิจารณาครับท่านครับ
อืม
เหมือนเป็นธุรการอย่างนั้นใช่ไหม
อ๋อ
เป็นธุรการครับท่านครับผมผม
ท่านนะ
ครับ
เป็นเพียงแค่ธุรการและถ้าผมไปก้าวล่วงนะครับก็ดูจะไม่ไม่เหมาะสมครับเนื่องจากว่า
อืม
ครับ
ผมเป็นฆราวาสนะครับก็ก็จะถูกตำหนิได้ครับ
ครับ
มีอืม
ท่านครับถ้าอย่างนั้นจะทำอย่างไรที่คือเรื่องนี้ก็ถือว่าถ้าพูดถึงในแง่ของชาวพุทธเนี่ยนะดูจะเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะครับ
ครับผม
คิดว่าจะต้องชี้แจงทำความเข้าใจอะไรกันไหมครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดโลกวัชชะอะไรตามตามตามที่ว่าเนี่ย
ครับผม ขอบพระคุณขอบพระคุณมากครับเป็นคำถามที่ดีมากนะครับ
ฮะ
ในในในเรื่องนี้นะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนะครับท่านได้มีบัญชาให้คณะเลขานุการของท่านนะครับ
ฮะ
คณะเลขานุการของท่านนี่จะมีอยู่ห้าท่านด้วยกัน
อืม
หลายท่านที่จะมีชื่อเสียงอย่างเช่นท่านเจ้าคุณพระพรหมมุลีนะครับ
อืม
ท่านเจ้าคุณพระพรหมมุลีนี้เป็นแม่กองบาลีสนามหลวง
ครับ
นะครับเป็นเจ้าคณะภาคห้าท่านทำหน้าที่เป็นประธานคณะเลขานุการนะครับและก็ยังมีท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิต
ครับ
ได้เคยได้ยินชื่อนะครับท่านเป็นอธิการมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับและท่านก็มีตำแหน่งทางการปกครองเป็นเจ้าคณะภาคสองนะครับรวมทั้งยังมีพระราชคณะอีกประมาณสามรูปนะครับเป็นคณะเลขาคณะเลขานี่แหละครับกำลังทำการศึกษา
ครับ ครับ
แนวทางนะครับที่เราจะหาทางป้องกันนะครับหาทางที่จะสื่อสารกับกับพุทธศาสนิกชนนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสบายใจขึ้นมาครับผมท่านท่านกำลังอยู่ในระหว่างการที่จะเสนอเจ้าประคุณสมเด็จและก็เสนอมหาเถรสมาคมให้กำหนดมาตรการนะครับแนวทางในการ ในในการที่จะชี้แจงให้กับทางทางพุทธศาสนิกชนครับผมคงคงจะ
ครับ
ทราบในเร็วๆนี้ครับท่านครับ
เร็วนี้นะฮะอ่าสุดท้ายนี่ท่านผู้ชมฝากถามว่าตอนนี้เนนคำอยู่ไหนแล้วสึกแล้วหรือยังนะท่านฮะ
ครับผม ในคำนี้เนื่องจากว่าคดีนะครับคดีทางสงฆ์นะครับหรือว่าทางพระธรรมวินัยนี้พ้นจากความเป็นพระสงฆ์แล้วตั้งแต่วันที่คณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยคำสั่งเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้มีคำสั่งให้เขาพ้นจากความเป็นพระสงฆ์แล้ว
อ๋อ ครับ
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 เนื่องจากเขาปาราชิกมี มี มีมีอะไรล่ะมีความ ชู้สาวกับกับนะครับกับ
สีกา
ผู้หญิงกับสีกานะครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้ในทางในทางโลกนะครับเนื่องจากคดีนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการคดีนะครับของ ดี เอส ไอ นะครับ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีนะครับแล้วก็ ทราบว่าเขาอยู่ที่ทราบว่านะครับผมดูจากดูจากเว็บไซต์ดูจากอะไรต่างๆทราบว่าอยู่ที่อเมริกาครับ
ฮะ อืม
ทางเราก็ได้มีหนังสือแจ้งนะครับแจ้งไปที่ประธานสมัชชาสงฆ์ ไทยที่อยู่อเมริกานะครับให้ให้สอดส่องให้ดูแลว่าเขายังมีการแต่งกายเลียนแบบสงฆ์เราไหมนะครับแต่เนื่องจาก
ครับ
ครับ
ว่ากฎหมายไทยพรบสงฆ์ไทยไม่สามารถที่จะไปไปจำกัดติดตรงนั้นได้นะครับแต่ยังไงก็ตามเราได้ประสานกับ ดี เอส ไอ ให้ให้ทราบข้อมูลตรงนี้อยู่ครับ
ครับ
ทราบว่าอยู่ที่อเมริกาครับท่านครับตอนนี้ครับ
ครับ ครับครับ
ครับ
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 เอ่องั้นผมของผมสุดท้ายอีกนิดละกันนะครับท่านครับพรบคณะสงฆ์ที่จะมีการแก้ไขที่บอกอยู่กับกฤษฎีกาหรือมีการหารือตกลงนี้จะเข้าสนชได้เมื่อไหร่ครับท่านนะ
ขอบพระคุณครับ ครับ เอ่อตัวตัวนี้ไม่ยังไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นพรบคณะสงฆ์นะท่านเป็นพรบอุปถัมภ์ครับผมเป็นเป็น
อ๋ออุปถัมภ์ฮะฮะฮะ
ครับผมอุปถัมภ์ครับผม
เป็นเป็นอีกฉบับหนึ่งใช่ไหมฮะท่านนะ
อ่า เป็นเป็นอีกฉบับหนึ่งครับท่านครับเป็นอีกฉบับหนึ่ง
ครับ
ณณขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการชี้แจงนะครับชี้แจง
ครับ
โดยมีคณะสงฆ์นะครับร่วมที่จะ เป็นผู้ไป ตอบข้อซักถามของกฤษฎีกานะครับมหาเถรสมาคมได้ตั้งท่านเจ้าคุณพระพรหมมุนีนะครับท่านอยู่ที่วัดราชบพิตรนะครับ
ครับ
และก็ท่านเจ้าคุณพระพรหมโมลีนะครับอยู่ที่วัดปากน้ำนะครับสองรูปนี้ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับเราก็ได้ไป ชี้แจงและก็ทำความเข้าใจเพื่อที่จะตอบข้อซักถามของคณะกฤษฎีกาอยู่ตลอดครับท่านครับยังยังไม่มีกำหนดตรงนี้ครับท่านครับต้องขอบคุณ
ครับ จะได้ออกไหมดูดูละเอียดอ่อนเหมือนกันนะฮะท่านนะ
เป็นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากครับก็เลย
ครับครับ
ไม่สามารถที่จะกำหนดวันได้ครับผม
ครับเพราะว่ามีทั้งบทบาทกฎหมายฉบับนี้มีทั้งบทบาทในการส่งเสริมพระพุทธศาสนาในขณะเดียวกันก็ลงโทษนะครับ
ครับผมครับผมครับผมเป็น
พระภิกษุสงฆ์ที่กระทำมิชอบด้วยนะฮะ
ครับผมขอบขอบพระคุณครับที่ท่านได้ติดตามข่าวตรงนี้ครับต้องขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับ
ครับครับ
วันนี้ขอบพระคุณท่านผอ.พนมนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับท่านผอ.
คุณพนม
พนม
สอนศิลป์นะครับ
สอนศิลป์
ผอพศ
ครับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ไม่ใช่พุทธศักราชนะ
ไม่ใช่ฮะพศ พูดถึง เจ้าคุณสนอเนี่ยนะครับ ท่านเป็นเจ้าคณะใหญ่ที่ เรียกเจ้าคณะภาคด้วย ที่รับผิดชอบไปถึงโน่นแล้วครับไป
เจ้าคณะภาคสิบสอง
ไปถึงวัดโสธรวนาราม
อืม
ภาคสิบสองเนี่ยนะฮะวัดโสธรวนารามและท่านก็เคยมีคำสั่งพักงานผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโสธรวนารามเจ็ดรูป
เลย
ฮะด้วยเหตุผลว่าเจ้าผู้ช่วยเจ้าวาดทั้งเจ็ดรูปเนี่ยคัดค้านการแต่งตั้ง พระนอกวัด โสธรมาเป็นเจ้าวาด
อืมนะฮะ
นะครับก็เลยถูกสั่งพักการทำหน้าที่มาตั้งแต่ปีห้าสามจนกระทั่งมีการร้องเรียนเรื่องนี้ไปยังสมเด็จมหารัชมังคลาจารย์นะครับเจ้าวาดวัดปากน้ำ
คือข้อร้องเรียนต่อเนี่ยเจ้าคุณสนอเนี่ยนะ
ฮะ
เยอะเหลือเกิน
เยอะครับ
มีฟ้ามีกล้วยสวนกล้วยไม้
สวนกล้วยไม้
อสังหาริมทรัพย์
ฟาร์มไก่ชน
รถหรูยี่สิบคัน
ฟาร์มปลากัด
โอ้โห
สีกา
นี่แล้วก็นี่แหละ
และที่บอกว่าสาย
แล้วก็หกสิบเจ็ดล้านเนี่ยคือเงินที่ทางทางรัฐบาลเขาจัดให้ในการจัดพระศพของสมเด็จเกี่ยว
ใช่ครับ ซึ่งแยกเป็นสี่สิบเอ็ดล้านนี่ค่าจตุปัจจัยนะ
ครับนนมี
นะครับ สิบห้าล้านนี่ค่าพิมพ์พระไตรปิฎกและสิบเอ็ดล้านนี่ค่าโต๊ะหมู่บูชารวมแล้วหกสิบเจ็ดล้านบาทเศษ
เขาส่งสัญญาณว่าเกินเวลาแล้ว
เกินเวลานะฮะคุยเรื่องนี้คุยให้จบนะคุยเรื่องพระคุยไม่จบนี่โลกวัชชะนะฮะ
<laughs> งั้นต่ออีกสิบนาที
เออนะครับก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้เราในฐานะชาวพุทธเนาะ
<laughs> พอละ
ก็คงติดตามอย่างเหตุอย่างผลแล้วก็ยึดหลักของพระพุทธเจ้า
ศาสนาไม่ได้เสื่อมท่านผู้ชมครับ
ฮะ
คนต่างหากพระบางรูปต่างหากที่เสื่อม
ครับ
นะ
นะฮะเอาละครับเช้านี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทุก เอส เอ็ม เอส ข้อความที่ส่งเข้ามานะครับแล้วก็วันนี้วันครูท่านจะส่ง เอส เอ็ม เอส ขึ้นมารำลึกนึกถึงพระคุณครูของท่าน
ก็จะเป็นเรื่องที่ดีเป็นเป็นมงคล
ดีฮะ ระบุชื่อเสียงเรียงนามได้เลยนะครับคุณครูท่านนั้นคุณครูท่านนี้นะอย่างผมก็จะบอกว่าครูโรงเรียนวัดบ่อพง
นะฮะ ครับ อืม
นี่นะครับครูโรงเรียนทรายขาววิทยาครูโรงเรียนหัวไทรบำรุงราษฎร์
ครับ
ครูมหาวิทยาลัยรามคำแหงครูสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์และครูทุกครูรวมถึงคุณผู้ชมนี่ก็เป็นครูให้พวกเราด้วย
โอ้โห ใช่นะฮะ
นะให้ข้อมูลข่าวสารติชมขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นครูด้วยกันทั้งสิ้นและเปรียบเสมือนน้ำก็ครึ่งแก้วยังไม่เต็ม
ฮะ
รอการเติมเต็มจากคุณผู้ชมและจากทุกท่านอยู่
เอ้า ก็คิดถึงครูมวลมหาประชาชนด้วย
ฮะคิดถึงครูแล้วก็คิดถึงสินค้าบลูสกายด้วยนะครับ
นะฮะ
ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 ครับ เช้านี้ลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ